ทุกคนนะครับหลังจากที่ผม ไปเรียนมา นี่ครับ ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย remodel รีทุกอย่าง แถม ประตูกุญแจก็ได้เปลี่ยนไปไปตรงที่กอเวลห้าสิบ บอกเลยว่าคุณต้องทำอย่างนี้ถึงจะเข้าไปได้เพราะว่ากุญแจมันหาไม่ได้ตอน ไม่รู้ลืม อุ้ยผมมีฮากิสเกะแล้ว โอเคถ้าคุณเข้ามาในนี้แล้วคุณก็เดินเข้าไปที่แสงเลย โอ้กระตุก นี่ลงเข้ามาในนี้ได้มีหลายอย่างใช่ไหม สร้างมัน <laughs> เฮ้ยเดินตรงนี้ลงด้านล่างโอ้กระตุกกระตุกกระตุกโอ้ก็จะล้นแล้วจะล้นแล้วจะล้นเลย นี่นี่ต้องมาตรงนี้มาตรงนี้จะมีจุดม่วงอยู่ จะมีจุดม่วงอยู่โอ้โอ้โอ้ลนลนลนโอ้โอ้ลนโอ้ลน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  ลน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  นี่จุดม่วงอยู่ เฮ้ยอยู่ทางนี้ จุดม่วงอยู่ไอ้คน จะเดินเหยียบมาเลย เหยียบมาเลย คล้ายๆ portal เหยียบมาเลยจุบคุณก็จะวางมาที่นี่ ที่นี่ก็ไม่ทำอะไรมากนะครับ มานี่ ตรงนี้ เฮ้ยหล่นอีกแล้วกูหล่นอีกแล้วกูหล่นอีกแล้วหล่นบ่อยหล่นบ่อยหล่นบ่อยแล้วโอ้หล่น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  นี่ตรงเนี้ย คุณต้องใช้ ออกสีม่วง จึงไม่รู้หายังไงถามแอดมินเลย แต่ก็จะไม่บอกไม่ถามนะว่าแอดมินไหนยูทูบบอกนะทำไมมันก็รู้ เพราะคุณเอาออกสีม่วงอะว่ามาใกล้ๆตรงประตูนี้แล้วมันก็ใช้กุญแจแล้วมันจะเปิดประตูให้ พอคุณพอพอคุณเข้าเอาเข้าไปเอาคุณเข้าไปในนี้น่ะ จุบเข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นข้อนี้ใช่ไหมแต่กดตรงนี้มันจะออก นี่ นี่มีหลายประตูใช่ไหมครับคุณต้องหาเพื่อนสักประมาณสามคน นี่ เคยต้องเป็นเผ่าแตกต่างกันด้วยครับผมได้บล็อกฟุตเลย อันนี้ก็ เผ่า เอาเผ่าฉลามนี่เผ่าฉลามเราต้องแกะนี่เลยเนี่ย ต้องยืนกันให้ครบนะครับ นี่เขาแล้วก็จะวับไปที่นี้ให้เราฆ่าบอส เพราะทุกคนฆ่าหมดแล้วน่ะเพราะทุกคนที่เข้ามาฆ่าหมดแล้วน่ะ พอทุกคนนั่นน่ะเสร็จ quest หมดแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะได้เลยเผ่าวีสี่ คือครับตัดภาพเลยครับตอนตอนไปถึง โอเคครับตอนนี้ไป เย้